peaศรีสะเกษจัดการดึกซางอยู่หมัด เอาชนะ สาม เซตรวด ผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลถ้วยกอหญิง สิบเอ็ด สมัยติดต่อกัน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับช่อง เอ เอ็น เอ็น Sports Like นะคะ ที่ไม่พลาดจะอัปเดตกีฬามันๆให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆของเรากันนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็กกอหญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ณ อาคารวีสมหมาย จังหวัดศรีสะเกษ รอบชิงชนะเลิศ peaศรีสะเกษ มีคิวลงสนามพบกันกับดึกซางเคมิคอลสปอร์ต สโมสรจากเวียดนามวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะ peaศรีสะเกษแชมป์เก่า สิบ สมัย นำมาโดยผู้เล่นทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นชัชชุอรโมกศรี พิมพิมพิชยากกลำ อัชราพรคงยศ หัตถยาบำรุงสุข ปลื้มจิตถินขาว และสองตัวรับอิสระชุดเนชั่นลีกอย่างสุภัตตาไพโรจน์ และปิยนุชแป้นน้อย ด้านดึกซางเคมิคอลสปอร์ตนะคะ ที่เข้าแข่งขันปีนี้เป็นปีแรก นำมาโดยโค้ชเต้เผด็จศึก วรรณโชค กุนซือใหญ่ชาวไทย และวุ้น ทิชายาบุญเลิศ เซตเตอร์สาวไทย วัย ยี่สิบห้า ปี แต่ขาดผู้เล่นหลักสามคนที่ต้องบินกลับไปสมทบกับทีมชาติ ผลปรากฏว่า peaศรีสะเกษเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้แบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสี่ เรียกได้ว่านะคะ ทำเอาช็อกทั้งสนามกันเลย ไม่คิดว่าแต้มจะห่างกันขนาดนี้ บอกเลยว่างานนี้แฟนๆมีร้องกันแน่นอนเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมดึกซางนะคะ ให้กลับไปพัฒนาแล้วก็กลับเข้ามาแข่งสร้างสีสันในลีกไทยอีกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬามันๆของเรากันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ